ช่วงกลางเดือนกุมภาแท้งน้องและเริ่มท้องช่วงกลางกลางพฤษภาตั้งครรภ์อีก แต่กังวลเพราะมีอาการปวดเมื่อยเอวและปวดหน่วงๆท้องอาจจะแท้งอีกใช่ไหมนะคะ บอกไม่ได้ อันนี้บอกเลยนะคะว่าบอกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในช่วงของการตั้งครรภ์ในระยะแรกนะคะ หลายๆท่านก็จะมีอาการปวดหน่วงร่วมด้วยอยู่แล้วนะคะ แล้วอาจจะมีอาการปวดร้าวไปถึงบริเวณเชิงกรานนะคะ ทั้งสองข้างเลยก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าอาการในช่วงของการตั้งครรภ์ระยะแรกค่ะ จะมีอาการคล้ายๆกับตอนที่เรากำลังจะเป็นประจำเดือน ก็คือจะมีเส้นเลือดนะคะ มาเลี้ยงที่บริเวณอุ้งเชิงกรานค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอาการคล้ายๆกับท้องน้อยอืดๆนะคะ ท้องบวมๆ หรือมีอาการปวดหน่วงๆ ปวดตุ๊บๆ อะไรแบบนี้ พวกนี้คือเป็นได้หมดเลย ซึ่งอาการตั้งครรภ์ระยะแรกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นท้องลม ท้องนอกมดลูก หรือท้องปกติอาการเหมือนกันนะคะ ไม่สามารถแยกจากอาการได้นะคะ การที่เราจะรู้ว่าการตั้งครรภ์ครั้งนี้ของเราเนี่ยเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติไหม เลยจำเป็นจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอัลตราซาวด์หรือการเจาะเลือดนะคะ เพื่อดูระดับฮอร์โมนในเลือด แล้วก็ดูว่าการเพิ่มขึ้นของระดับฮอร์โมนเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้จำเป็นจะต้องมีการตรวจแล้วก็มีการติดตามอีกที แต่ยังไงหมอส่งกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะ ให้การตั้งครรภ์รอบนี้นะคะ เป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติค่ะ แล้วก็ขอให้การตั้งครรภ์นี้อยู่รอดปลอดภัยจนสามารถคลอดได้ในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดเลยค่ะ และยังไงก็จะได้มาติดตามเพจหมอนะคะ ไปเรื่อยๆเลย มีอะไรก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ตลอดเลยค่ะ